สองรัฐมนตรีในรัฐบาลประยุทธ์ไม่รอดปปช.ชี้มูลครูโอ๊ะกนกวรรณรัฐมนตรีช่วยศึกษาที่พรรคภูมิใจไทยส่งเข้าประกวดรุกที่ป่าเขาใหญ่สองพ่อลูกตระกูลวิลาวันสุนทรวิลาวันและกนกวรรณวิลาวันถูกปปช.ชี้มูลคดีรุกป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่พรรคภูมิใจไทยจะรับผิดชอบต่อประเทศชาติและประชาชนอย่างไรในขณะที่ศาลปกครองสูงสุดสั่งอบจ.สงขลาชำระหนี้ค่ารถอเนกประสงค์กว่า 80 ล้านบาทในยุคที่นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นนายกอบจ.สงขลาด้านคดีอาญาเรื่องหัวประมูลยังคงเดินหน้าเตรียมส่งฟ้องเสี่ยงซ้ำรอย3รัฐมนตรีกปปส.ชัตดาวน์ประเทศของรัฐบาลประยุทธ์ต้องพ้นจากตำแหน่งทันทีทั้งณัฐพลทีปสุวรรณพุทธิพงศ์ปุณกันและถาวรเสนเนียมรัฐมนตรีในรัฐบาลประยุทธ์โดนคดีอุตลุดตัวประยุทธ์เองก็โดนมิใช่น้อยลงจากอำนาจเมื่อไหร่ต้องเผชิญกับชีวิตขาขึ้นขึ้นโรงขึ้นศาลครับ